เฮ้ยพ่อหนุ่มก็จะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากร้าน VS God ไว้ด้วยนะครับก็ทางร้านนะครับก็ขายไก่ตัน King Legacy นะครับแล้วก็ขายไก่ตัน King Legacy ติดดาบ Epic แล้วก็ Legendary นะครับแล้วก็ทางร้านนะมีสุ่ม wallet ด้วยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5 บาทนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน VS God กันด้วยนะครับผมก็โอเคทางร้านนะครับก็มีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับก็เพจก็ตามชื่อร้านเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแจ้งข่าวทางร้านนะครับแล้วก็กิจกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆของร้านเนาะก็จะแจ้งลงในเพจนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับและอีกอย่างทางเพจนะฮะก็ได้มีกลุ่ม King Legacy Blox Fruits พูดคุยซื้อขายด้วยนะครับผมก็เป็นกลุ่มคล้ายๆแบบขายของอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะก็แอดมินเขาก็หาซื้อไก่ตันด้วยเนาะน้องๆคนไหนที่แบบฟาร์มไก่ตัน King Ray Blox Fruits อะไรเนี่ยก็หาที่ขายไม่ได้เนาะก็สามารถมาขายที่กลุ่มนี้ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างทั้ง3กลุ่มเลยเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ไปรับชมคลิปต่อได้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็สวัสดีน้องๆกันด้วยเนาะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าว Arceus นะครับ ก็เป็นข่าวไม่เกี่ยวกับ การอัปเดตหรืออะไรเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นความคิดเห็นส่วนใหญ่ของแอดมินนะครับว่าให้อัปเดต Roblox เวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันเดเป็น Arceus เวอร์ชัน V3 นั่นเองนะครับก็มันจะจบ V2 แล้วนะครับก็จะไปต่อ V3 นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาอ่านดูนะฮะว่า มันมีอะไรบ้างนะครับข่าวที่เขาแจ้งมานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ข่าวที่เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับเหมือนตอนนี้การคืบหน้าการอัปเดตยังไม่มานะฮะ ยังไม่ได้คืบหน้าการอัปเดตเลยนะครับเนาะ <laughs> ทีมงานยังไม่ได้กลับมาจากการพักร้อนนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นข่าวคร่าวๆนะครับความคิดเห็นของคนในดิสเนาะของ Arceus นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านเลยนะครับ โอเค VTW นะฮะ VTW ก็คือความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับก็แปลง่ายๆคือความคิดเห็นส่วนใหญ่พวกเขาจะอัปเดตเฉพาะในเวอร์ชันล่าสุดของ Roblox อะไรนี่แหละนะครับ ของ V3 แต่การเปิดตัวของ V3 จะเป็นปีนี้นะครับ ให้รอเพราะฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับก็ ไอ V3 เนี่ยที่แน่ๆนะครับความคิดเห็นส่วนใหญ่ของแอดมินนะครับหรือว่าคนอัปเดตนะฮะอยากให้อัปเดต V3 นะครับก็ ถ้าอัปเดตมามันอาจจะไม่ใช่แบบ 2.1.4 แล้วนะครับอาจจะเป็น V3 ขึ้นมาเลยนะครับก็เปิดเป็น V3.1 ใหม่นะครับประมาณนั้นนะฮะก็อันนี้ VTW ก็คือความคิดเห็นของแอดมินนั่นแหละนะครับนะพวกเขาคิดเห็นจะให้อัปเดตนะฮะ Roblox version .com ของ V3 นั่นเองนะครับก็ที่เขาบอกมาแหละนะฮะว่า V3 มันจะปล่อยมานะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็การอัปเดตก็ยังไม่คืบหน้านะ เฉยๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนการอัปเดตนะยังไม่คืบหน้านะครับทุกคน ก็แอดมินก็ยังไม่กลับมานะครับแต่อันนี้ก็คือข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับว่า ความคิดเห็นส่วนใหญ่นะก็อยากให้ทำเป็น V3 ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเนาะเหมือนว่า จะเปลี่ยน UI แล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชัน Arceus ด้วยนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ได้ยินข่าวนะฮะว่าจะเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าตา UI ใหม่เนาะแต่โลโก้ก็ Arceus เหมือนเดิมเนาะ โอเคนะฮะ โอ้ยผมไปลงเขาอะไรเนี่ยเขาดิส <laughs> ไอ้บายโอเคครับก็คลิปนี้บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ก็เป็นข่าวแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมาก ข่าวสั้นๆอะแต่ว่าอยากได้ข่าวการอัปเดตอะแต่มันไม่มีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนั่นแหละภาพอะไรอะ มันเป็นภาพCG อะไรสักอย่างนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะ อันนี้ก็คือโฉมหน้านะฮะ V3 นั่นเองเนาะ แต่ก็รอดูก่อนนะครับว่า UI ของตัวรันเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็น UI เดิมก็ได้นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบาย ก็โอเคครับ บ๊ายบายฮะ